สวัสดีครับ เครื่องนี้เป็นรุ่น Samsung A50 นะครับ อาการก็คือ ชาร์จไฟเข้าช้ามากครับ แล้วก็เวลาเสียบสายแบบ fast charge หรือว่าชาร์จด่วนเนี่ย ตัวเครื่องมันก็ ไม่ขึ้นว่าชาร์จด่วนนะครับ ชาร์จทีหนึ่ง เป็นวันนะครับ กว่าจะเต็มบางทีก็ไม่เต็มด้วย แล้วก็สายชาร์จเนี่ยมันชอบเข้าๆหลุดๆ แล้วก็มีอาการ ขึ้นอุณหภูมิ อุปกรณ์ไม่รองรับอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้คือตัวที่เสียนะครับ เป็นสายแพรของตัวชาร์จ เช็คแล้วก็คือโดนน้ำมานะครับ เสียทั้งอันเลยตัวนี้นะครับ ส่วนตัวใหม่ นะครับ ได้ทำการใส่ ไปเรียบร้อยแล้ว ฝาหลังยังไม่ได้ประกบเพราะว่าเดี๋ยวจะเช็คเครื่องก่อนนะครับ โอเค ปุ่มเปิดเครื่องของลูกค้ากดยากอยู่แล้วนะครับ ปุ่มมันยุบเข้าไป แล้วก็เซ็นเซอร์ที่หน้าจอนะครับ เซ็นเซอร์นิ้วใช้งานได้นะครับ หน้าจอจะมีรอยแตก นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เป็นรอยร้าวนะครับ อันนี้คือเป็นมาก่อนอยู่แล้วนะครับ แจ้งไว้ จอมีรอยร้าว ปุ่มกดยุบ มาอยู่แล้ว หน้าจอ มันเป็น dark mode เดี๋ยวลอง ปรับก่อนนะครับ ปรับให้เป็นโหมดธรรมดา นี่ครับ จะเห็นรอยแตกชัดหน่อย ตรงนี้ รอยแตกรอยร้าวเนี่ยครับ ต่อไปนะครับ ทดสอบการโทร ตอนนี้ใช้ซิมของทางร้านอยู่นะครับ เป็นซิม AIS ขึ้น 2 ขีด แล้วก็สัญญาณซิมขึ้นเต็มเลยนะครับ แบตชาร์จให้เต็มแล้วนะครับ เนี่ย แบตชาร์จเต็มแล้ว มาลองโทรกันดูครับ โทรแบบเปิดลำโพงนะครับ นะรอสักครู่
ศูนย์บริการข้อมูลประกันสังคม 1506 สวัสดีครับ
For English, please press 9.
ลำโพงได้ยินนะครับ อันนี้เราโทรลำโพงข้างบนครับ
เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว ศูนย์บริการข้อมูลสำนักงานประกันสังคม 1506 เปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง
ได้ยินนะครับ
ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการ
เซ็นเซอร์ครับ เซ็นเซอร์ตัดครับ
ติดต่อกรมการจัดหางาน กด 2 สำนักงานประกันสังคม กด 1 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
นะซิมขึ้น 3 ขีดละ เรียบร้อยนะครับ โทรได้ ปุ่มกดครับ ทัชสกรีนหน้าจอ สัมผัสได้นะครับ ลองเพิ่มแสงลดแสง นี่เพิ่มแสงลดแสง ลองหลายๆแบบนะครับ ใช้งานได้ โอเค จอภาพทัชสกรีนนะชัดนะ ซิมขึ้น3 Wi-Fi สแกนนิ้ว ลำโพงบนเซ็นเซอร์ลำโพงล่าง แฟลช นี่ครับแฟลชใช้งานได้ สั่นโอเคสั่นทำงานครับ ลองชาร์จไฟ จากตอนแรกที่เสียบชาร์จไม่เข้านะครับแล้วก็ไม่ขึ้นชาร์จด่วนด้วย ตัวนี้เสียบเข้าไปปุ๊บ ขึ้นชาร์จแล้วนะครับ การชาร์จด่วนเห็นไหมครับตัวนี้ ถอดแล้วเสียบอีกทีหนึ่งนะครับ การชาร์จด่วน เรียบร้อยครับชาร์จได้แล้วชาร์จด่วนได้แล้ว ปุ่มนะครับ ปุ่มลดเสียง นี่ กดปุ่มเพิ่มเสียงก่อนอันนี้ปุ่มเพิ่มเสียง ได้ปุ่มลดเสียง เนี่ยครับ กดได้ ผมลองปุ่มเพิ่มเสียงให้ทีนึง ใช้งานได้นะครับแล้วก็ปุ่มล็อกหน้าจอ ใช้งานได้แต่ว่าต้องกดแรงๆนิดนึงครับปุ่มมันยุบเข้าไป นี่ครับ กดได้ละ สแกนนิ้วให้ดูนะครับปึ๊บ เข้าได้แล้ว ปุ่มล็อกปุ่มเพิ่มเสียง ลดเสียงไฟเข้า 1.4 ทดสอบบันทึกเสียงนะครับ แอปบันทึกเสียง ฮัลโหลทดสอบไมโครโฟนไมโครโฟนใช้งานได้ไหมไมโครโฟนตอนโทร ไมโครโฟนอัดเสียงไมโครโฟนบันทึกเสียงไมโครโฟนวิดีโอคอลวิดีโอตอนบันทึกวิดีโอฮัลโหลเช็ค ฮัลโหลทดสอบไมโครโฟน ไมโครโฟนใช้งานได้ไหม ไมโครโฟนตอนโทร ไมโครโฟนอัดเสียง ไมโครโฟนบันทึกเสียง ไมโครโฟนวิดีโอคอล วิดีโอตอนบันทึกวิดีโอ ฮัลโหลเช็ค ใช้งานได้นะครับ ต่อไปเหลือกล้องครับเช็คกล้องหน่อย ปึ๊บ กล้อง นี่กล้องอยู่นี่ อันนี้รูปถ่ายนะครับ กล้องหน้า รูปถ่ายกล้องหลังครับ นี่เลนส์ปกติ เลนส์วาย ใช้งานได้นะครับ วิดีโอครับ ใช้งานได้ครับ อีกเลนส์หนึ่ง ใช้งานได้ครับ วิดีโอกล้องหน้าครับ ใช้งานได้ เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวก็เอาคลิปให้ลูกค้าดูนะครับ ขอบคุณมากครับ